สาวยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
มองบน
โอ้ยถอย
มองบน ตั้งใจหน่อยสิ
ไม่พร้อม
เปิด
นับ
สองสามสี่
ลีดจับมือผม
พร้อมครับ
เต้นดู pattern ด้วย
ไม่เห็นเลยแบงค์
ดู pattern ด้วย
ล็อกล็อก
เย้
โอนโอนดู หันหน้าออกมา
ลีดจับมือผม
ยิ้มด้วยน้องๆ
ดัง
ลีดอ่ะ เต้นจริงหน้า
เร็วจะเข้าเพลงเล่นแล้ว ล็อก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  เพลงเล่นแล้วนะ
1 2 3
กรีดด้วย กรีด ช่วยกัน
กรีด
กรีด พักเหนื่อยได้พักเหนื่อย
เวลามันพักเวลามันหยุดอะไรอะนิ่งไว้
ออก
ขยายหน่อยฝั่งเนี้ย ขยายหน่อย จบสวยอย่างเดียวพวกมึงอะ
พูดแรงสุดเลย
ฝั่งเนี้ยแคบ
1 2 3 4ว้า เว้ย เอาไหม1 2 3 4
จะไหว้หรือไม่ไหว้ยังไง ไม่เอา 1 2 3 4ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอย่างนี้ ผู้ชายก่อนยืนผู้ชายก็แค่ขอบคุณครับผู้หญิงก็ ใส่นะลอง ดีพร้อม ดีพร้อม1 2 3 4ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ไม่เอาดูตลกอ่ะ ไม่ต้องไหว้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ผู้ชายขอบคุณครับ ผู้หญิงขอบ แล้วต่อไปขอบคุณค่ะ ใส่เลย ใส่มาดีๆเลยขอบคุณ ลอง ดีพร้อม ดีพร้อม1 2 3 4ขอบคุณครับ แล้วก็กลับมาตรง ปึ๊บอ่ะแล้วยินเสียงกลองปุ๊บคราวนี้เวลาเดินกลับ ไปยังไงเป็นแถว แถวนี้ไปก่อนเพราะสุดแถวนี้สุดแถวถึงจะเดินได้ไม่ถึงห้ามเดิน
เอ๊ะอะไรเนี่ยเจอบอลแล้ววิ่งตาม ต้องเตะบอล
เมื่อกี้ลีดเป็นไงบ้าง